สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่3 สิงหา65นะครับ ข้างหลังเนี่ยฝนตกนะ วันนี้จะฝนตก2วันแล้วนะครับ หญ้าก็ขึ้นพอหญ้าขึ้นเยอะๆเนี่ยก็พวก แมลงนะครับพวกแมลงก็จะมา กัดกินใบอ่อนนะครับ พวกทุเรียนพวก พืชต่างๆนะครับ แต่ว่าเราจะลดต้นทุนเพื่อความปลอดภัยในการทำเกษตรยุคใหม่ วันนี้ก็เลยจะพาท่านไปชมวิธีการทำ สารสกัด กำจัดศัตรูพืชนะ จาก ธรรมชาตินะเดี๋ยวไปชมกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่นะครับวันนี้ที่มาเก็บ นี่นี่อยู่สวนอยู่เก็บไว้ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นกะเพราผีนะต้นกะเพราผีนะภาษาท่านสังเกตดูนะครับว่ามันจะไม่มีพวกแมลงมาเกาะกินนะ ใบมันจะไม่มีแมลงมาเกาะกินเลยนะครับนั่นก็หมายความว่ามันน่าจะมีสาร บางอย่าง นะที่สามารถจะกำจัดพวกแมลงได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะเอาไปใช้นะครับ อีกอันนึงนะครับนี่ต้นสาบเสือ สาบเสือเขาที่สังเกตดูก็ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีพวกแมลงอะไรมาเกาะกินเลยนะใบก็จะโยกออกมาแบบนี้นะครับทั้งที่มันอยู่ในป่านะ นั่นแสดงว่าจะต้องมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ สามารถที่จะแมลงกลัวไม่ก็มากัดมาเกาะมากินได้นะครับก็จะไปทำ นะครับทำเป็นสาร <coughs> อีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้ตัวสมุนไพรอันนี้คือบอระเพ็ด ความขม ขมสุดๆนะครับขมกว่าสะเดาอีกนะครับ นี่ขมกว่าสะเดาอีก <coughs> ไอ้ที่เอามาใช้คือแทนสะเดานะ เพราะว่าความขมของสะเดาเนี่ย จากสังเกตการดูใบนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูใบสะเดา ว่ามันก็ยังมีพวกแมลงมาเกาะกินอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ที่ไม่เอาสะเดาเข้ามาเป็นส่วนผสมก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับใบสะเดาเห็นไหม สังเกตดีๆก็จะมีพวกแมลงมากินอยู่นะ มากินอยู่นั่นแสดงว่า ความขมของสะเดานี่ยังอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับไม่เพียงพอ ผมเลยต้องใช้ บอระเพ็ดเข้ามาแทนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราจะสังเกต ป่าในพื้นที่เรานะครับ แต่ส่วนผสมอื่นนะครับเดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ครับอุปกรณ์เพิ่มนะครับที่จะมาเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็น อันนี้ตามฤดูกาลนะครับมะนาวนะมะนาวที่บ้าน หล่นเยอะนะครับก็จะเอามาเป็นส่วนผสมด้วยให้มันเกิดความเปรี้ยวนะเป็นกรดนะครับ อันนี้ไม่พอนะครับเราใช้น้ำส้มด้วยนะครับน้ำส้มสายชูเนี่ยนะ เนี่ยเอาส่วนผสมเข้าไปให้มันเปรี้ยวนะครับ อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยาเส้นนะยาสูบนี่เรานี่นะครับ เนี่ย2 ซองนะครับผมใช้2 ซอง 2 ซองนะครับที่จะเอาเป็นส่วนผสมนะครับ อันนี้ก็คือ แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ล้างแผลเรานี่แหละฮะ เนี่ยเราก็ใช้ส่วนผสมนี้เข้าไปนะครับ ให้มันเกิดความระคายเคือง นะครับนี่เราจะเอาผสมพวกนี้ผสมลงไปนะครับโดยใช้ถังเนี้ย เดี๋ยวก็จะเติมน้ำลงไปนะครับเติมน้ำลงไปก็จะเอาหมักไว้สักคืนหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น สาบเสือนะครับสาบเสือ ต้นกะเพราผีนะครับ เยอะแยะเลย นี่ครับเราก็จะ แช่น้ำนะครับหมักไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ หมักไว้เดี๋ยวก็จะเอาส่วนผสมอย่างอื่นลงไปหมักเลยนะครับ เอาส่วนผสมอย่างอื่นไปหมักเลยเมื่อเรา เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเอาไว้สัก1 คืนนะครับ1 คืนอันนี้คือยา เส้นยาฉุนแล้วนี่นะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ใส่ไปเลย2 ห่อนะครับ2 ห่อ แล้วแต่ใครจะใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับ ตะไคร้หอมเนี่ยก็มีใส่ก็ใส่ลงไปได้นะครับ ที่บ้านผมไม่มีแต่ว่าที่สิ่งที่มันมีนะครับ หมักลงไปงี้เลยนะครับ นี่แอลกอฮอล์นะครับอันนี้แอลกอฮอล์ 100% นะครับ แต่ว่าผมจะเอาใส่ลงไปสักหน่อยหนึ่ง ใส่ไปเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะ แรงเกินไปนะครับจริงก็จะใส่เหล้าขาวนะแต่นี่ผมไม่มีเหล้าขาวนะครับ ส้มสายชูนะครับส้มสายชูสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามะนาวเราก็ใส่ไปเยอะละนะครับ ส้มสายชูสักครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ครึ่งหนึ่ง เราก็จะหมักไว้1 คืนนะครับ1 คืน ไล่ได้แน่นอนร้อนข่าวเลยครับเห็นไหม เนี่ย นะ หมักไว้1 คืนอันนี้คือ สมุนไพรนะครับสมุนไพร กำจัดศัตรูพืชที่ผมจะเอาไว้ใช้ในสวนนะครับใช้ในสวน